ภาษาจีนอ่านว่า ตั่งเฉาคีน ตั่งเฉาคีน มันชื่อโรงพยาบาล
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชมคลิป คิดถึงกันก็แวะมาเยี่ยมชมคลิปกันไปก่อนนะจ้าขอบคุณมากจ้า
大家好，停咗嚟睇片段嘅朋友，如果你掛住我，請停低睇下片段先，多謝晒你。
Hello to all my friends who stopped by to watch the clip. If you miss me, please stop by and watch the clip first. Thank you very much.
Goodbye จอยกิน ลาก่อนค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ